สวัสดีครับ เอ่อตอนนี้ผมอยู่ ที่ Juffair นะฮะแถว Juffair ของเมืองบาห์เรนนะฮะของประเทศบาห์เรน ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ผมจะผ่านไปใน ย่านชุมชน ที่คล้ายๆมีผับมีบาร์แต่มันไม่ใช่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 ผับบาร์นะฮะเป็น เอ่อประมาณร้านอาหารนะฮะที่รวมร้านอาหารแต่แถวบ้านเราเนี่ยผมว่า นึกภาพออกน่าจะประมาณ เอ่อประมาณนานานะฮะแต่ว่า อะไรแบบนานาไม่ค่อยมีนะแต่ว่ามันจะมีร้านอาหารดีๆร้านอาหารที่ ที่นั่งรีแลกซ์กันนะฮะอย่าง ร้านกาแฟก็พวก Starbucks พวกเอ่อ พวกเขาเรียกกาแฟอะไรวะจำไม่ได้อะ นั่นแหละเนี่ยนี่ก็ร้าน Starbucks นะฮะจะมีร้านอาหารอิตาลีร้านอาหารญี่ปุ่นร้านอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยรวมกันอยู่ตรงนี้หมดเลย นะครับซึ่งกลางคืนค่อนข้างที่จะคึกคักนะฮะ ไม่ค่อยมีเสียงเพลงนะจะมีแต่เสียงรถราแล้วก็พวกที่ มีรถดีๆพวกมอเตอร์ไซค์ใหญ่ๆพวกบิ๊กไบค์อะไรอย่างเงี้ยก็จะจะคาราวานมาที่นี่กัน นะครับผมว่าที่นี่เป็นที่หนึ่งที่ที่มี สีสันของประเทศบาห์เรนนะฮะนั่ง ในช่วงช่วงนี้ฤดูฤดูร้อนยังยังไม่เท่าไหร่แต่ช่วงฤดูหนาวเนี่ยโอ้โหน่านั่งมากครับน่านั่ง นั่งดูนั่งชมวิวได้สบายเลยอากาศจะดีมากนะฮะ ตอนนี้ก็ เออมีร้านอาหารญี่ปุ่นด้วย แถวนี้ นี่ก็เกือบ เกือบหมดละถนนยาวประมาณไม่ถึงกิโลมั้งฮะประมาณกินก็เกือบเกือบหนึ่งกิโลเมตรละฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะออกไป จากสถานที่นี้นะฮะด้านซ้ายมือเป็น ร้านอาหารญี่ปุ่นนะฮะ แถวนี้มันจะเป็นย่านย่านฝรั่งอยู่กันเยอะพวก expat พวกพวกยุโรปอยู่กันเยอะนะฮะเพราะว่ามันจะมีอพาร์ตเมนต์ดีๆอย่างเงี้ยนะฮะราคาก็ก็ ถ้าจะบอกว่าแพงก็แพงนะฮะก็ค่อนข้างแพงประมาณ จริงๆประมาณ สี่หมื่น ต่อเดือนขึ้นไปนะฮะซึ่งในในกรณี ของย่านอื่นๆเนี่ยก็จะเจอประมาณ สามหมื่น สามหมื่นห้าพัน อะไรเงี้ยต่อเดือนนะ โอเคมาดูบรรยากาศกลางคืนของ ของบาห์เรนแล้วกันนะครับ ว่างๆไม่มีอะไรดู ผมว่า พูดไปประเทศบาห์เรนก็ไม่ค่อยน่าเบื่อนะครับมีอะไรให้ดูมีอะไรให้เล่น ค่อนข้างเยอะ นะครับสำหรับใครที่ชอบผับชอบบาร์อะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคที่บาห์เรน ให้คำตอบคุณได้ เพราะว่าเราจะเห็นว่านักท่องเที่ยวจากซาอุดิอาระเบียจากกาตาร์อย่างเงี้ยจะวิ่งเข้ามาที่ประเทศบาห์เรนเยอะ นะครับจนมีคำถามหนึ่งในโซเชียลนะฮะที่ถามว่า สามารถจะเจอคนซาอุดีซาอุดีที่ไหนบ้างที่บาห์เรน คำตอบก็คือ everywhere ทุกที่นะครับเพราะว่าคนซาอุดีเยอะมาก รถป้ายซาอุดีนี่เยอะเยอะกว่ากาตาร์นะฮะพูดถึงยิ่งช่วงเทศกาลเนี่ยเยอะมาก ตอนนี้กำลังเรากำลังจะออกถนนใหญ่แล้วครับ ผมชอบนะครับชอบชอบบรรยากาศชอบ เอ่อบรรยากาศกลางคืนของประเทศบาห์เรนนะฮะไม่ไม่เงียบเหงาดี นะฮะมีสีสันค่อนข้างมีสีสัน อืม โอเคเราจะออกกันไปละ โอเคนะครับงั้นดูไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ